ข้อยนึกว่ามันเป็นนำสะท้อนแสง นึกว่ามันเป็นนำสีเสื้อ เข้าไปสะท้อนแสงออกมา มันเลยมัวๆ <laughs> นี่ข้อยก็เลยตามเลย เลยตามเลย นึกว่ามันเป็นที่สะท้อนแสง เพราะว่าแดดส่องเข้าบ้าน แจ่มเลย สวยเลย <laughs> เห็นฮอดรูขุมขนบัดนี้ สวัสดีค่ะ มากินข้าว ส้มตำ ข้าวปุ้น ลาบเนื้อ ไข่ต้ม เนื้อย่าง กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ กินคนเดียวตามเคย มา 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 กินให้อิ่มแล้วค่อยไปขึ้นเวที มาตะเว็น ไปตะเว็น อร่อย ขอบคุณค่ะ มือ เราสบายจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วมือมันติดกันบ่ได้ เพราะว่ามือสกปรก <laughs> มือนี้สะอาดอยู่ แต่มือนี้จกค่ะจก จกอย่างเดียว กินข้าวก็มา โอ้ คือผู้งามแท้ เซ็ตกล้องออกแล้ว <laughs> เห็นเบิดทุกอณูขุมขนเลย พุ้นน่ะ ยังหลั่งเข้ามาหลายกว่าเก่า มาเด้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ ข้อยบ่มีหมู่กินข้าว ข้อยก็เลยมากินอยู่นี่ กินข้าวผู้เดียว มื้อใดก็ได้ วันไหนก็กินข้าวแต่คนเดียว กินด้วย มา กับข้าวเยอะแยะเลย อร่อยสุด ซิ้นสองตอน ข้าวเหนียว เข้ากัน แซ่บ เนื้อแพง ซื้อมาไม่ถึงขีด บ่ถึงขีด ประมาณเท่าใด 400-500 400-500 บาทบ้านเฮา แพงแฮง แพงก็กิน อยากกิน กินไผ่ไปไผ่ เผ็ดเผ็ด ขี้มูกแตกแจ๊กๆ มันแม่นแนวบ่ล่ะ กินข้าวยามใดก็เต้นไปนำ กินไปเต้นไป ตีกะตีลอนตอน ปั้นข้าวจี่กะติดอ่อนตอน ฟังดีๆ ตีลอนตอนกะตี ตีลอนตอน แม่ปะนาสิปิ้งปลามาป้อน แม่เดมอนอยู่สวนมอน